เพื่อนยุคนั้นเขาบอกเอ้ยอย่าไปทำทำแล้วทำสยามสแควร์นี่ถิ่นเราตามที่ไปเรียนอเมริกามาเนี่ยมันไม่มีนะแบบเนี้ยบอกเออการที่ต่างประเทศไม่มีไม่ใช่ว่าประเทศไทยมีไม่ได้เดือนแรกเท่าเงินเดือนเราอะเงินเดือนผมเกือบสี่หมื่นหนึ่งสาขาถ้าสิบสาขาจะเป็นยังไง
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
ก็ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเปิดร้านก็ยี่สิบสองปีกว่าๆแต่จริงๆเราต้องเตรียมการตั้งแต่ปีสามแปดพอมาปีสี่สิบบ้านไร่ก็เกิดเป็นกาแฟที่ชงทีละแก้ว
อืมครับ ครับ อืม
จึงเรียกว่ากาแฟสดเนี่ยเพราะชงสดๆนั่นที่มาของคำว่าตรงนั้นแล้วมันประสบความสำเร็จมากในปีสี่สิบซึ่งปีนั้นเศรษฐกิจล่มแต่เราได้เกิด
อืม
เรียนสถาปัตย์ไม่มีวิชาการจัดการอาจจะเกี่ยวกับการออกแบบด้วยความที่ผมเป็นสถาปนิกผมก็ออกแบบให้เป็นร้านซึ่งมันก็เป็นที่แปลกมีเอกลักษณ์ ผมมาจากครอบครัวที่ยากจนลำบากมาจากครอบครัวที่ไร้โอกาสเพราะฉะนั้นมันมันเหมือนถูกเผื่อใจไว้ตลอดปั๊มของคุณอนวัฒน์ขาวประทุมทิพย์ให้โอกาสคือไปที่ไหนเนี่ยมันเขาไม่ให้เขามองไม่ออกกาแฟสดคืออะไรจากรังสิตถึงสระบุรีไม่ได้เลย
ครับอืม อืม อ่า
ยังจำได้ดีเขาบอกต้องทำต้นแบบผมก็ติดต่อตั้งแต่แยกรังสิตมาเส้นสายเอเชียจากสายเอเชียมาเพื่อจะมาหนองแซงอ่ะสุดท้ายได้ที่คลองเจ็ดพี่อนวัฒน์ผมถึงผมถึงจำชื่อพี่เขาตลอดเอาเลยปั๊มพี่ใหญ่โตลองเลยเฮ้ยมันดีสนุกดีเอาเลย
ครับ ครับ อ่าอ่า อ่า อืมอืม
เดินเข้าไปคุยเฮ้ยสร้างเลยผมจะเร่งให้เสร็จปลายปีหนึ่งเดียวที่ให้โอกาสที่หาโอกาสแล้วไม่มี พีคสุดน่าจะเป็นสี่ห้าบ้านไร่สิบห้าวันสาขาเดือนสองสาขาปีหนึ่งมันได้ยี่สิบห้าสาขา
อืม อืม
ปีสี่ห้าคนเห็นว่าเป็นร้านในปั๊มแต่คนจำพวกหนึ่งก็บอกก็ร้านในปั๊มหารู้ไหมว่าร้านในปั๊มแต่มูลค่ามันสูงมาก
อืม
ยอดขายมันสูงมากเพราะฉะนั้นสี่ห้าคือบูม
ตอนที่ขึ้นสูงสุดนี่มีถึงหนึ่งร้อยสิบสาขาเลย
ฮะ ใช่ฮะ
เฉลี่ยปีหนึ่งยอดขายไงบ้างครับพี่
ก็ ใกล้ๆสองร้อยล้าน ค่าใช้จ่ายต่อบุคลากรในสูงคือเงินเดือนสูงมาแหละแล้วมีค่าอื่นอีกวันหยุดเขาเยอะวันคูณสองเขาเยอะเมื่อก่อนค่าแรงขั้นต่ำมันร้อยกว่าบาทเราสูงไปถึงสามร้อยนะถ้าตีกรอบว่ามีอะไรให้พนักงานบ้างก็
อืม อืมอืมอืม
มีวันหยุดวันวันหยุดเขาเรียกวันเหลวไหลวันลอยกระทงบ้านไร่ให้หยุดแต่ให้หยุดวันรุ่งขึ้นแล้วสวัสดิการอะไรให้กับลูกน้องก็คืออันนี้แหละเบ็ดเสร็จแล้วเราจะมีวันนักขัตฤกษ์ของเรามากกว่าอันทั่วไปเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งสามสิบกว่าวันก็คือโบนัสหนึ่งเดือนนั่นเอง
อ๋อ ส่วนใหญ่แล้วธุรกิจที่ทำมาแล้วมีหลายๆสาขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตกม้าตายเรื่องคนนี่แหละ
มันเป็นเรื่องยากที่สุดแต่ถ้าทำเรื่องยากได้แล้วมันจะขาดลอยจากอื่นๆ
ครับ
พอหลังจากเกิดบ้านไร่เนี่ยคนมาขอทำแฟรนไชส์แฟรนไชส์ผมบอกว่าเราไม่มีความเชี่ยวชาญด้านแฟรนไชส์เลยแฟรนไชส์คืออีกธุรกิจหนึ่งการดูแลการมีซอฟต์แวร์มีกระบวนการจัดการผมก็เลยออกใบใครจะสมัครเดี๋ยวผมจะสร้างระบบขึ้นมา
อ่า ระบบ อ๋อ
มันก็ประมาณเกือบพันคนอะแล้วตอนนั้นตั้งไว้สี่แสนใครสนใจ
โอ้ อ่า
เอาแบบไหนแปดร้อยกว่าชื่อ
แปดร้อยกว่าชื่อ
คิดว่ามันมีมูลค่าอยู่เราไม่ทำวันนี้เดี๋ยวมันก็ปรากฏในวันหน้าต้องมีระบบการจัดการ
ครับ ครับผม อ่า
แท้ๆ เราแนะนำก็ได้หลายระดับนะตามเส้นทางยี่สิบ
ครับ
ปีผมไม่ได้ทำได้สำเร็จหรือถูกต้องทุกเรื่อง แต่ที่สำเร็จชัดๆก็คือการทำแบรนด์คือการดูแลลูกน้องยุติธรรมคือต้องไม่เอาเปรียบ
ครับ อืม
ลูกน้องต้องเหมือนลูก อันที่สองที่เห็นก็คือว่าอันไหนที่เรียนรู้แล้วผิดพลาดก็ต้องรีบจบไปการเรียนรู้สำคัญที่สุดการเห็นเป้าหมายสิ่งที่ผมใช้ตลอดก็คือพูดคำไหนเป็นคำนั้นไอ้ตรงนี้ทำให้เรามีจุดืยืนพูดคำไหนเป็นคำนั้น
อืม อ ม
ถ้าความซื่อสัตย์เนี่ยปิดท้ายเลย
อ่า อ่า
คนเลวไม่มีมีแต่คนไม่ซื่อสัตย์